สวัสดีครับแฟนคลับทุกๆท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาวิเคราะห์ศึกจ้าวมวยไทยจากเวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับ ถ่ายทอดสดทางช่องสามเวลาประมาณ เที่ยงสิบห้าเป็นต้นไปนะครับวันนี้วันเสาร์ที่ ยี่สิบหก เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับคู่แรกนั่นก็เป็นเหนือพยัคฆ์พุทธประชาชื่นพบกับทางด้าน เดชยฤทธิ์สอเดชดำรงพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยปอนด์ คู่ที่สองจะเป็นทีเล็กมอรวมใจเพื่อนพบกับทางด้านรุกฆาตสอศศิวัฒน์พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสามปอนด์ คู่ที่สามเป็นการป้องกันแชมป์ลาวสตาร์เกียรติธงยศพบกับทางด้านโชโฉบูมเด็กเซียนพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยห้าปอนด์ และปิดท้ายรายการโดยเพชรธันวาอีเกิลมวยไทยพบกับทางด้านไม้สอบุญสวัสดิ์พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบสี่ปอนด์ นี่คือคู่มวยและน้ำหนักในวันนี้นะครับแฟนคลับก็อย่าลืมนะครับที่ผมแนะนำอยู่ตลอด เอส พี เค สองสี่ หลายพักยกระบบอัตโนมัตินะครับสิ่งดีที่ผมแนะนำ ผมแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เรียบร้อยแล้วแฟนคลับเข้าไปกรอกข้อมูลเพื่อสมัครได้เลยนะครับฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย หากติดขัดหรือไม่เข้าใจตรงไหนโทรสอบถามผมได้ตลอดเวลานะครับ ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ ศูนย์ ห้า ศูนย์ สี่ แปด ศูนย์ พร้อมด้วยคำแนะนำทุกๆท่านเลยนะครับที่ตรงนี้นะครับราคาเรทเปิดมาก่อนวันชกสองวันสามวันเลยแล้วก็จะมี ราคาเรทหลังการชั่งน้ำหนักทุกวันที่มีมวย มวยไทยเจ็ดสีช่องสามอ้อมน้อยนี่เกิดเปิดมาก่อนวันชกสองสามวัน รายการศึกมวยวันนี้เปิดมาก่อนวันชกเป็นอาทิตย์แล้วก็ที่ตรงนี้ราคาร้อยละบาท สองร้อยละบาทเปิดให้เราได้ตัวบางทุนใช้สิ่งดีที่ตรงนี้เป็นหลักประกันในการหาเงินหาทอง เลี้ยงครอบครัวเราได้นะครับ เอส พี เค สองสี่ ที่เดียวจบ ครบทุกความมันการันตีเรื่องความมั่นคงทางด้านการเงินนะครับ ต่อไปต่อไปมาดูมวยรักมวยชอบผมเลยนะครับ คู่แรกนั้นเหนือพยัคฆ์พุทธประชาชื่นตัวนี้แกร่งหนักแรง หลักเหลี่ยมดีนะครับ น่าเสือดี ส่วนเดชฤทธิ์สอดำรงสอเดชดำรงเนี่ยประเภทนอกได้ในดีเขาเค็มคู่นี้น่าลงทุนลองไปที่เดชฤทธิ์ ลงทุนน้อยได้เยอะน่าติดตามครับคู่สองครับทีเล็กมอรวมใจเพื่อนเขาเค็มหนักแรงเจอกับลูกค้าสอสัศิวัฒน์ตัวนี้เป็นรองครบวงจร คุณที่ชอบไปที่ทีเล็กมอรวมใจเพื่อนหนักแรงรุ่นน้ำนอกได้ด้วย เป็นทีเด็ดในรายการนะครับคู่ที่สามครับเราสไตล์เกียรติธงยศป้องกันแชมป์ครับวันนี้เจอกับโชโฉเราสไตล์ในวันนี้เจอนักชกใกล้เคียงกัน เตะขาต่อยหมัดรุนแรงบูสู้ดีวันนี้ผมชอบไปที่โชโฉครับ หลักเหลี่ยมดีหนักแรงเก๋าเกมแต่ว่าเขาและเริ่มออกตัวบางทุนนะเพราะว่า เราสถานีประเภทเทงใครไม่ว่าที่ใครเองจะโวยต้นๆอาจจะเป็นรองแต่ว่าปลายๆก็มีลุ้นส่วนตัวผมชอบไปที่โชโฉเข้าแล้วต้องออกตัวบางทุน ปิดท้ายรายการโดยเพชรธันวาเอเคิลมวยไทยวันนี้ จะพลิกแพ้ไม้สอบุญสวัสดิ์หนักแรงเขาเข็มน่าติดตามครับสรุปมวยรักมวยชอบวันนี้คู่แรกรองไปที่เดชฤทธิ์คู่ที่สองชอบไปที่ตีเล็กมารวมใจเพื่อน โชโฉบุญเด็กเสียนเข้าและมออกตัวบางทุนนะครับและปิดท้ายรายการด้วยไม้สอบุญสวัสดิ์เข้าแล้วก็อย่าลืมออกตัวบางทุนเหมือนกันนะครับขอบคุณสำหรับกำลังใจที่มีผมมาโดยตลอดนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ